สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง หนวกหูเสียงรถจักหน่อยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องแพทขับรถผ่านข้างหลังแพทนะพ่อแม่พี่น้องจ้า เต็มไปด้วยหญ้าตั๊กแตนพ่อแม่พี่น้องต้องเก็บเด้เพราะว่าหมองนี่นี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องงามคักงามแน่ แบบว่าบ่ทันมีดอกมีแต่ยอดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามาไปเบิ่งกันเลยจ้ะ หนวกหูก็อดเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องจอดรถไปพุ่นขับรถผ่านเจอแล้วต้องเก็บนะจ๊ะไปลุ้นๆกันพ่อแม่พี่น้องจ๋า เนี่ยนะเบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง บ่ให้แพทออนซ่อนจังใด หนวกหูเสียงรถก็ต้องอดเอาเด้อจ้ะเพราะว่าเรางามหลายเด้อพี่น้องเด้อ หนวกหูก็ต้องอดเอาเด้อจ้ะเด้อ ป๊าดมาลงมือกันเลยพ่อแม่พี่น้องบ่พูดมากบ่เว้ามากพร่ำทำเพลงเด้อจ้ะเด้อกล่องก็สีมัวๆคือเป็นแนวนี่หึ กล่องแพทคือเป็นแนวนี่จ้ะ สัดแล้วสัดแล้วมา มาจ้ะ จัดการเลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง มองนี่นี่ยังอวบๆอยู่เลย ป๊าดพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะ อันนี้แพทเห็นตั้งแต่ปีกายแล้วปีกายนี่แพทมาพ้อตอนเพิ่นอันนี้แล้วคือกันจ้ะ ตอนที่เพิ่นแบบว่าอัน เขาเอิ่นว่าหยังล่ะหึ เขาเอิ่นว่าหยัง <laughs> จะแพทสิว่าว่าจังไดที่ว่าแก่แล้วนะแม่จ้ะ ป๊าดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บนำแพทจ้ะยอดอวบๆทั้งนั้นเลยจ้า ฝรั่งเขาเจ้าแนมแพทว่าซั่นเขาเจ้าว่าเอ๊ะเราเฮ็ดหยังของเราแพทย่างมาไงพ่อแม่พี่น้องแพทจอดรถได้แพทก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปว่าใส่ รองเท้า EOF EF เลยจังซี่นะ จัดการเลย ป๊าด แพทสิจ่งไว้พี่พรแม่พรมาเก็บอยู่เด้อนี่จ้ะเด้อ แม่พรจ๋าเยอะมากเดี๋ยวให้แม่พรมาเก็บนะจ๊ะ แม่พรเทิงพี่จอยล่ะถ้าอยากมาเก็บนี่ยาวไปหอดพุ่นจ้ะพุ่นน่ะพุ่นเด้อยาวไปหอดพุ่นพุ่นเด้อ หลายหลาย บ่เก็บคนเดียวเด้อจ้ะเด้อจ่งไว้ให้แม่พรกับพี่จอยคันอยากมาเก็บสันดอกอ่ะ แต่ว่าพี่จอยเราจะสิมาเก็บนำเฮาบ่เด้อเพราะว่า ทั้ง ป่าเล่าก็มีนั่นนะจ้ะ ใกล้ๆเฮือนเล่าทะเลเฮือนเล่านั่น เราขับรถไปคราวเดียว โอ้ยแม่พรจ๋า แพทจงไว้ให้อยู่เด้อ จงไว้ให้เก็บอยู่จ้า งามหลายพ่อแม่พี่น้องกำลังอ่อนๆ หมองอื่นเขาออกดอกเบิดแล้วเด้ หมองอื่นออกดอกเบิดแล้วจ้ะ แต่ว่าหมองนี้บ้านออกดอก เบิ่งจ้ะ ออนซ่อนบ่หึ ออนซ่อนบ่จ้ะ หญ้าตั๊กแตนของเรา ขึ้นมา สุดยอดอีหลีเลยเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า งามหลาย งามไห้งามขาด งามแฮงพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง ลาวสิแตก เบิ่ง นี่ลักษณะดอกเพิ่นเนาะ งามคัก อุ้ย หนวกหูเสียงมอไซค์พ่อใหญ่นี่ เต็มอยู่ เบิ่ง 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 โอ้ย แพทละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> แฮงจ้ะ งามๆ อ่อนๆ เนาะ ยอดสวยๆ อ่อนๆ จ้า โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง สวยคัก สวยงามแฮงเนาะ โพดโพบักโม่บักแตง <laughs> งามหลาย เต็มอยู่เป็นดงเป็นป่าอยู่ เบิ่งยอดลาวติล่ะ เบิ่งยอด เนี่ย เนาะ งามโพดโพ งามคักงามแน่ อยู่บ่ไกลจากบ้านแพทเด้อนี่จ้ะ ถามว่าบ่ไกลก็ 10 กว่าโล 20 โลอยู่ดอก มันสิว่าบ่ไกลก็ได้เนาะ ก็ไกลเติบ <laughs> แต่ว่าสำหรับแพท แพทว่าบ่ไกลปานใดจ้ะ งามคักพี่น้อง โอ้ เด็ดแหม เด็ดมันมัน เด็ดตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยจ้ะ มันคัก เด็ด เด็ดออกเดี๋ยวเพิ่นก็แตก แตกยอดออกมาใหม่เนาะ แล้วมันเอาได้ง่ายพร้อม มันบ่ค่อยหกแฮงปานใดเด้อพี่น้อง งามคัก อุ้ย ปาด หลายหลายพี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะ นี่นะ ตื่นเต้นและดีใจอีกแล้ว ขอโทษขออภัย กล้องก็ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนจ้ะ ตั๊กแตนโตใหญ่อันนี้ อ่อนๆ อวบๆ ทั้งนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ กำลังไปยืน เคยไปออนซอนอยู่โรงเรียนหนองพลอย ที่นี่บ่รบกวนลูกแล้ว สิบอกลูกว่าบ่ต้องไปขอครูแล้ว แม่มีหม่องเก็บ <laughs> แม่มีหม่องเก็บแล้ว เบิ่ง สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดของความงามเนาะ หนวกหูแต่เสียงรถนี่แหละพี่น้องจ๋า เนาะ หนวกหูแต่คุณเสียงรถนี่แหละ เบิ่งยอด เบิ่งยอดติล่ะจ้ะ เด็ดมันมันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เด็ดมันมากขอบอก ขึ้นไปเทิงๆ หน่อยจักหน่อยก่อน ผู้ใดมาเปิดเพลง อย่าเปิดเพลงมาล่ะ มันสิเข้าลิขสิทธิ์ข่อย <laughs> อ๋อ อันแก่แล้ว พวงดอกเพิ่น โอ้ ตอนดอกเราออกเราคือสิงามคักเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เนาะ มันติดถนนพอดีนั่นแหละ ก็มันสิอันนี้ พี่น้องเอ้ย สิได้ยินแต่เสียงรถแล่นนี่แหละเด้อ ห้อยแล้วแตก แล้วแตกออกมาสิเนี่ย เบิ่งผียอดเพิ่น โอ้ย ผีอีก ป๊าดนี่ มีแต่ยอดอวบๆ งามๆ เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย เบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ออนซอนบ่ ออนซอนนำแพทบ่จ้า ผุ่นเต็ม ผุ่นไปผุ่นน่ะแม่นเบิดเลยผุ่น เรากำลังสิขึ้น เรากำลังสิใหญ่เนาะ เดี๋ยวเฮาเก็บ เดี๋ยวเราก็แตกออกอีก สุดยอดอีหลีจ้ะ สุดยอดความงาม สุดยอดของความงามจ้า ถ้าหนวกหูเสียงรถหลายก็สิได้ พี่น้องก็สิเห็นแต่มือแพทเด็ดแบบแบบแบบ เสียงดนตรีเสียงในฟิล์มมาแล้ว <laughs> โอ้ย พ่อแม่พี่น้องข่อย เจ้าสิไปไสแน่ๆ พุ่นน่ะ อุ้ย ออนซอนเด้ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า จะแม่นงาม งามคักงามแน่ เฮ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งยอด ป๊าด เอากระต่าข่อยคว่ำ โอ้ย ตะกร้าคว่ำเลย ตะกร้าคว่ำ หัวทิ่ม หัวทิ่มเลย ใส่ตะกร้าตัวนี้ เพราะว่าอยู่ในรถบ่มีกระต่าติดมา มีแต่กระต่าตัวนี้ ก็ต้องใส่ตัวนี้จ้ะ ใส่ได้เบิดนั่นแหละ ท่านอันใดเอาอันนั้น กระต่าใส่อาหารตัวนี้ เคยใส่อาหารไปฝากฝรั่ง นี่จ้ะ โอ้ย ได้หลายแล้ว เพิ่นสิพอแล้วเด้อ จ่งไว้ให้แม่พรกับพี่จอยมาเก็บเนาะ นี่ ได้หลายคักจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มันหลายอยู่ เต็มอยู่ สาบลาบอยู่ เห็นบ่พุ่นน่ะ แม่นเบิดเลย และอีกอย่างหนึ่งมันหนวกหูเสียงรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ เฮาบ่ต้องเก็บไปหลาย เก็บแต่พอกินเนาะ อยากก็มาเก็บกินใหม่จ้ะ ให้เบิ่งใกล้ๆเด้อพุ่นน่ะ ยอด โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟินฟิน หลายคักหลายแน่เนาะ หลายแฮง นี่ เห็นเฮาเก็บออกไปอันหนึ่งเพิ่นก็แตกออกมาหม่องหนึ่งจังซี้ เห็นบ่ นี่ เพิ่นแตกออกมาแนวๆนี่ นี่ หญ้าตั๊กแตน ก็สิมีแหนงออกมาจังซี้ <laughs> งาม ออนซอนเด้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเก็บนำแพทเด้อพุ่นน่ะ เป็นเต็มๆอยู่ โอ้ย ตั๊กแตนหลายโตแฮงจ้ะ จอยเอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเอาเด้อ จะแม่นหลายคักนี่ เป็นดงเลยนี่ นี่ ยาวไปฮอดพุ่นพุ่นน่ะ สละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฮ้อนก็ฮ้อน หนวกหูก็หนวกหูเสียงรถ นี่ แพทก็ได้หลายเติบแล้วจ้ะ เก็บคราวเดียวในยอดมันงามเนาะ สิจ่งไว้ให้แม่พรกับพี่จอยเพิ่นมาเก็บนำกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ถ้าเพิ่นอยากมาเก็บแพทก็สิได้พาเพิ่นมาเก็บจ้ะ มันหลาย เก็บผู้เดียวบ่เบิดดอกจ้ะ ต้องแบ่งกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า แบ่งๆกันจ้า โอ้ย นะ มีแต่ยอดงามๆ โอ้ย ติโท เบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เห็นหยังบ่ เห็นบ่ นี่ เบิ่ง เบิ่งยอดเพิ่น งามคักงามแน่เนาะ ปะ คลิปนี้แพทก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เอาพอหอมปากหอมคอ เพราะว่าฮ้อนแฮงแล้วกะพุ้นน่ะ อุ้ย พ่อแม่พี่น้อง รถก็หลายเนาะ อีกอย่างหนึ่งเก็บคราวเดียวเต็มหลาย เบิ่งติล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ซ้ำรถบ่มา มาอีกแล้ว ที่เป็นกำลังใจแพทเสมอมาเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า จากไปด้วยยอดตั๊กแตนสวยๆ งามๆ ตั๊กแตนแต่ว่าจักโต คันนับเป็นโตนะ มันหลายแฮงพ่อแม่พี่น้องจ้า สาบลาบอยู่เนาะจ้ะ บ๊ายบาย